หัวดุมบา หัวดุมไอ้บางจะมีไปบ้างอย่ากำ เปิดโอกาสให้น้องคนงามมาจับมากำหัวลุมไอไล หากน้องนั้นสนจะจับดนดนก็บ่เป็นใด แต่ถ้าน้องทนบ่ได้ก็แทงเข้าไปในของนาง หัวแดงมองงงมันอยู่ในทรงคอยเธอ หากบ้าน้องได้เจอรับรองโดดเดอต้องบายต้องบุญ หากน้องนอนง่ายมันจะบวยบายเข้าของนูนแต่ถ้าว่าน้องเกื้อนูนรับรองบ่บุญอุลาม ถ้าหากน้องจองรับรองบ่นายบ่เนง อายจะคอยแทงให้น้องนั้นนอนคอยท่า น้องนอนเฉยๆก็เข้าไปเลยแม่นในหัวซาแต่ถ้าอายแทงเขาบางขาก็เร่งขึ้นมาอย่านอนเสย หัวแรงมาเมามันท่าให้เจ้า มาจอง หากบ้าน้องได้ลองรับรองบ้านน้องต้องยิ้มไปเปย หากข้าพวงหำมันเข้าบ่จำอย่าบ้ากันเลยแต่ถ้าน้องจองบ่กลัวเธอแถมให้น้องเลยหำอีกสองไข่ <laughs>